นิทานสอนใจ เรื่องใบไม้ที่ร่วงหล่น ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ใหญ่ชื่อว่า ต้นสนทอง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะต้นไม้ที่แข็งแกร่งและสวยงามที่สุดในป่า ใบของต้นสนทองมีสีเขียวเข้มเงางาม แต่เมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วง ใบของมันจะเปลี่ยนเป็นสีทองอร่าม ทำให้ต้นสนทองดูโดดเด่นและงดงามยิ่งกว่าใคร ต้นสนทองเติบโตขึ้นท่ามกลางสภาพอากาศที่รุนแรง ทั้งพายุฝนฟ้าคะนองและแสงแดดที่แผดเผา ทุกๆฤดูกาลที่ผ่านไป มันต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทั้งจากภายในและภายนอก แต่ว่าต้นสนทองไม่เคยหวั่นไหว มันเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตัวเองเสมอ วันหนึ่งในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่อากาศเย็นขึ้นทุกวัน ใบของต้นสนทองเริ่มเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีทอง ทุกครั้งที่ลมพัดใบสีทองจะร่วงหล่นลงจากต้น ทำให้ต้นสนทองรู้สึกเศร้าและไม่สบายใจ ทำไมใบของฉันต้องร่วงหล่นด้วย มันคิดในใจ ทำไมฉันต้องสูญเสียความงดงามของตัวเองไป ใบไม้สีทองที่ร่วงหล่นกระจายอยู่ทั่วพื้นดิน ดูเหมือนจะไม่ได้รับความสำคัญจากใครเลย ต้นสนทองรู้สึกสูญเสีย และเริ่มสงสัยในความหมายของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มันรู้สึกว่าตัวเองกำลังอ่อนแอลง และไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ วันหนึ่งขณะที่ต้นสนทองกำลังเศร้าเสียใจเกี่ยวกับใบที่ร่วงหล่น มีเสียงกระซิบจากใต้ดินลึกลงมา มันเป็นเสียงของรากแก้วของต้นสนทองเองที่พูดขึ้นมา สนทองเอ๋ย เจ้ารู้ไหมว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน และเติบโตไปพร้อมกับมัน แต่ฉันไม่อยากสูญเสียใบไม้ของฉัน ต้นสนทองตอบเสียงแข็ง ใบไม้สีทองเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันโดดเด่นและสวยงามที่สุดในป่า รากแก้วหัวเราะเบาๆ ก่อนที่จะตอบกลับมา เจ้าคิดว่าใบของเจ้าเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เจ้าโดดเด่นหรือ เจ้าลืมไปแล้วหรือว่า รากของเจ้านั้นหยั่งลึกเพียงใด และเจ้ามีกิ่งก้านที่แข็งแกร่งขนาดไหน การเติบโตของเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่เพียงแค่ใบไม้สีทอง แต่ยังมีรากที่แข็งแรงที่ช่วยให้เจ้ายืนหยัดอยู่ได้ในทุกฤดูกาล ต้นสนทองเงียบไปสักครู่ มันเริ่มคิดถึงคำพูดของรากแก้ว และตระหนักได้ว่าความแข็งแกร่งของมันไม่ได้อยู่ที่ใบไม้ที่สวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ยังอยู่ที่รากที่หยั่งลึก และกิ่งก้านที่แข็งแรง มันเริ่มรู้สึกได้ถึงความสงบในใจ แม้ว่าจะยังคงมีความเศร้าเล็กน้อย ที่ต้องสูญเสียใบไม้สีทอง ขณะที่วันเวลาผ่านไป ฤดูหนาวก็มาถึง และลมหนาวเริ่มพัดมา ใบไม้ที่เหลืออยู่ไม่กี่ใบของต้นสนทอง ร่วงหล่นหมดลงไปในที่สุด แต่ต้นสนทองกลับรู้สึกถึงความแข็งแกร่งภายใน มันไม่หวั่นไหวกับลมหนาวที่พัดกระหน่ำอีกต่อไป มันรู้ว่าแม้ใบไม้ของมันจะร่วงหล่นไป แต่รากของมันยังคงหยั่งลึก และกิ่งก้านยังคงแข็งแกร่ง ในคืนหนึ่งที่อากาศหนาวเย็น มีพายุหิมะโหมกระหน่ำเข้ามาอย่างแรง ลมหนาวพัดแรงจนกิ่งก้านของต้นไม้รอบๆ หักล้มลงกับพื้น ต้นสนทองรู้สึกถึงแรงลมที่พัดกระทบมันอย่างแรง แต่รากแก้วของมันหยั่งลึกเข้าไปในดิน และกิ่งก้านที่แข็งแรงของมันก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้กับลมหนาวได้ มันเริ่มเข้าใจถึงความหมายของการยอมรับการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตจากประสบการณ์ที่ผ่านมา รุ่งเช้าเมื่อลมสงบลง หิมะปกคลุมทั่วทั้งป่า ต้นสนทองยืนตระหง่านอยู่กลางหิมะ มันรู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถผ่านพ้นพายุหิมะมาได้ แม้จะไม่มีใบไม้สีทองหลงเหลืออยู่บนกิ่งก้าน แต่มันกลับรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ขณะที่ต้นสนทองกำลังชื่นชมกับความแข็งแกร่งที่ค้นพบใหม่ของมัน มันได้ยินเสียงกระซิบจากต้นไม้ต้นอื่นที่ล้มลง ช่วยพวกเราด้วย สนทอง พวกเราไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้อีกแล้ว ต้นสนทองมองเห็นต้นไม้ที่ล้มลงรอบๆ มันเห็นพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ มันรู้สึกเห็นใจและตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ มันใช้กิ่งก้านของมันในการช่วยดึงต้นไม้ต้นอื่นๆขึ้นมาจากหิมะ มันช่วยเพื่อนบ้านของมันทุกต้น ไม่ว่าจะต้นใหญ่หรือเล็ก ไม่เคยปล่อยให้ต้นไม้ต้นไหนถูกทอดทิ้ง เมื่อฤดูหนาวผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิก็เข้ามา แสงแดดเริ่มส่องแสง และหิมะก็ละลายไป ต้นสนทองรู้สึกถึงพลังที่กลับคืนมาในต้นไม้ทุกต้นที่มันได้ช่วยเหลือ มันเห็นต้นไม้ที่เคยล้มลุกขึ้นยืนอีกครั้งด้วยความแข็งแกร่งที่มากกว่าเดิม และมันรู้สึกถึงความสุขที่ได้เห็นเพื่อนบ้านของมันเติบโต ในที่สุดใบไม้สีเขียวใหม่เริ่มผลิออกมาใหม่บนกิ่งก้านของต้นสนทอง มันเริ่มรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของมัน ใบไม้ที่ร่วงหล่นในฤดูใบไม้ร่วงนั้น เป็นการเตรียมตัวให้กับการเติบโตใหม่ที่สวยงามยิ่งขึ้น มันรู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการเติบโตจากประสบการณ์ที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่ทำให้มันแข็งแกร่งและงดงามยิ่งขึ้น ในวันหนึ่งเมื่อฤดูใบไม้ผลิเริ่มเข้ามาเต็มที่ ต้นสนทองรู้สึกถึงความเจ็บปวดแปลกๆที่เกิดขึ้นที่กิ่งก้านและใบของมัน มันมองลงไปและเห็นว่ามีกองทัพแมลงป่ากำลังบุกเข้ามากัดกินใบไม้และกิ่งก้านของมัน แมลงเหล่านี้ไม่ได้เป็นแมลงธรรมดา แต่เป็นแมลงที่มีกรามแข็งแรงและสามารถกัดกินเปลือกไม้ได้อย่างรวดเร็ว ต้นสนทองรู้สึกถึงความหวาดกลัวและกังวล มันไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้มาก่อน และไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไร มันพยายามเขย่ากิ่งก้านเพื่อไล่แมลงออกไป แต่ยิ่งทำก็ยิ่งทำให้แมลงรุมเข้ามามากขึ้น กิ่งก้านของมันเริ่มอ่อนแอลง และบางส่วนเริ่มหักลงมาทีละน้อย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ต้นสนทองคิดในใจ มันรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียความแข็งแกร่งที่มันเคยภาคภูมิใจ เราคงจะต้องสูญเสียทุกอย่างไปในที่สุดแน่ๆ ขณะที่มันกำลังสิ้นหวัง เสียงกระซิบของรากแก้วก็กลับมาอีกครั้ง เจ้าจงสงบใจไว้ สนทองเอ๋ย แมลงเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และการเผชิญหน้ากับปัญหานี้จะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น เจ้าอย่ายอมแพ้ เจ้าต้องหาแนวทางที่จะต่อสู้และฟื้นฟูตัวเอง ต้นสนทองฟังคำแนะนำของรากแก้ว มันเริ่มใช้วิธีการที่แตกต่างเพื่อป้องกันแมลง มันเพิ่มความหนาของเปลือกไม้ และปล่อยสารยางจากลำต้นที่มีกลิ่นเหม็นและรสขม เพื่อไล่แมลงให้ออกไป หลังจากต่อสู้มาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ในที่สุดแมลงป่าก็เริ่มล่าถอย และต้นสนทองสามารถกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้ง มันรู้ว่าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน แต่ถ้ามันมีความพยายามและหาวิธีใหม่ๆ เพื่อจะเอาชนะปัญหา มันก็จะสามารถยืนหยัดอยู่ได้ หลายเดือนผ่านไป ฤดูร้อนมาถึง และสภาพอากาศแห้งแล้ง ทำให้พื้นป่าเต็มไปด้วยใบไม้แห้ง และกิ่งไม้ที่ติดไฟง่าย วันหนึ่ง ขณะที่ต้นสนทองกำลังพักผ่อนท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่น มันได้ยินเสียงที่น่ากลัวมาจากทางทิศเหนือ ไฟป่าขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่มาทางทิศทางของมัน ลมแรงพัดพาไฟให้ลามอย่างรวดเร็ว ไฟป่ารุนแรงนี้เผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างในเส้นทางของมัน ไม่เว้นแม้กระทั่งต้นไม้อยู่ใกล้ๆกับต้นสนทอง ต้นสนทองรู้สึกได้ถึงความร้อนแรงที่เข้ามาใกล้ มันมองเห็นต้นไม้เพื่อนบ้านหลายต้นที่เริ่มไหม้และล้มลงอย่างรวดเร็ว มันเริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ยิ่งใหญ่ ถ้าไฟป่ามาถึงที่นี่ เราจะทำอย่างไรดี เราคงไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้เลย รากแก้วของต้นสนทองกระซิบเตือนอีกครั้ง เจ้าจงมั่นใจในตัวเอง สนทองเอ๋ย เจ้าต้องยืนหยัดและอดทนต่อสู้ ไฟป่าอาจจะเผาไหม้ใบไม้และกิ่งก้านของเจ้าไป แต่ถ้าเจ้าสามารถรักษารากของเจ้าไว้ได้ เจ้าก็จะสามารถฟื้นตัวและเติบโตใหม่ได้ในวันข้างหน้า เมื่อได้ยินเช่นนั้น ต้นสนทองรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น มันพยายามหดกิ่งก้านให้เข้ามาใกล้ลำต้น เพื่อป้องกันไฟให้มากที่สุด และยังส่งสารยางจากลำต้น เพื่อทำให้เปลือกไม้หนาขึ้น และป้องกันไฟไม่ให้เผาผลาญไปถึงราก ในขณะที่ไฟป่าลามเข้ามาใกล้ มันสามารถยืนหยัดต่อสู้ และรอให้ไฟผ่านไป เมื่อไฟป่าผ่านไปแล้ว ต้นสนทองเสียหายหนัก ใบไม้และกิ่งก้านของมันถูกเผาไหม้ไปมาก แต่รากแก้วของมันยังคงอยู่ มันรู้ว่าไฟป่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และเป็นโอกาสให้ต้นสนทองได้เติบโตใหม่ มันเริ่มสร้างใบไม้และกิ่งก้านใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และในไม่ช้า มันก็กลับมาเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่งและสวยงามยิ่งกว่าที่เคย นิทานเรื่องนี้สอนให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงและเติบโตจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หรือเจออุปสรรคใดๆ หรือไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร ทุกคนก็สามารถยืนหยัดและเติบโตไปได้ ถ้าเรายอมรับและเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่เจอ รู้จักอดทน ปรับตัว และเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆในชีวิตที่เกิดขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ